This is when it's at its best, isn't it? When it's not for that outside and you're nice and warm and put it in here.
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาพ้อกับไอ้แม่เหมียวพี่น้องกับครอบครัว by ครอบครัวYouTuber มื้อนี้แม่เหมียวอยู่ไสพี่น้องเบิ่งอันนั้นเป็นต้นไผ่อยู่สวนบ้านในหมู่ของพ่อบ้านพี่น้องค่ะมาปาร์ตี้พี่น้องค่ะ ที่กว้างมากเลยพี่น้องเบิ่งงามบ่พี่น้องค่ะ อันนั้นเป็นต้นไผ่แม่เหมียวว่าแม่เหมียวพามานี่หม้องแม่เหมียวกับพ่อไอ้พ่อบ้านกับลูกชายนอนเมื่อคืนค่ะพี่น้องค่ะแม่เหมียวให้เบิ่งว่าอันนี้ต้นไผ่พี่น้องแม่เหมียวว่าแม่นต้นไผ่บ้านเราอืมพี่น้องเพิ่นหมาโอ้พี่น้องดีบ่บรรยากาศให้แม่เหมียวถ่ายให้เบิ่งข้างในพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะคาราวานพี่น้องเพิ่นได้เก็บที่นอนนะ <laughs> หม้องแม่เหมียวกับลูกชายนอนเมื่อคืนกับไอ้พ่อบ้านพี่น้องอีหล่าลูกสาวบ่ได้มาพี่น้องบรรยากาศดีพี่น้องค่ะพี่น้องอันนั้นเป็นอ่างอาบน้ำอ่างไอ้เอสกุชี่ไหมพี่น้องอันเนาะพี่น้องประมาณนี้บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะค่ะแม่เหมียวไทยเบิ่งขาวๆพี่น้องค่ะค่ะยามบ่พี่น้องฝนกำลังตก พี่น้องเพิ่นนอนอยู่ค่ะ จักหน่อยแม่เหมียวกับพ่อบ้านลูกชายก็สิออกไปแล้วพี่น้องค่ะ ทั้งพี่น้อง <laughs> ดื่มเหล้าเบียร์ <laughs> จักว่าอีหยังแหน่หลายคนพี่น้อง ค่ะแม่เหมียวบ่อยากเว้าดังมันสิรบกวนเพิ่น พ่อบ้านกำลังดื่มอยู่พี่น้องค่ะ อันนี้บักหลาน้อยเฮา แม่เหมียวเฮ็ดกับข้าวมาพี่น้อง ค่ะเฮ็ดแกงมาพี่น้อง ครัมเบิล ค่ะเดี๋ยวเอาไปล้างบ้านพี่น้อง บ่อยากรบกวนเพิ่น <laughs> เออพี่น้องเอ้ย งามบ่พี่น้องบรรยากาศ งาม
Daddy, be quiet. Be quiet.
โอเคเนาะพี่น้องเนาะแม่เหมียวไทยเบิ่งบรรยากาศจักหน่อย ค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ